สวัสดีครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปสอนนะครับ การวาด cartoon ด้วยโปรแกรม PowerPoint ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อยอดนะครับ โดยการทำให้ cartoon ตัวนี้นะครับ สามารถกระพริบตาและก็ขยับปากพูดได้นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราก็จะไปลุยกันใน PowerPoint เลยนะครับ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ หลังจากที่วาด cartoon เสร็จนะครับ ตรงนี้ผมได้ทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็บันทึกเป็นรูปภาพนะครับ จากนั้นก็นำรูปภาพเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่านะครับ ไม่มีชิ้นส่วนใดๆนะครับ จะเป็นรูปรูปเดียวนะครับนำเข้ามา จากนั้นจะทำนะครับในส่วนของการกระพริบตานะครับ ก็จะมาเลือกเครื่องมือนะครับ วงรีนะครับ คลิกมาที่วงรี จากนั้นก็จะวาดวงรีนะครับทับดวงตาเดิมไปเลยแบบนี้นะครับ ให้มันเป็นรูปแบบนี้ กดปุ่ม Ctrl แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากมาทับฝั่งนี้นะครับ จะเป็น สองตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนสีนะครับ คลิกที่วงกลมที่หนึ่ง กดชิปแช่ไว้นะครับ มาคลิกวงกลมที่สอง เลือกทั้งสองอันเลย มาที่การเติมสีรูปร่างนะครับ เราก็เติมไปที่สีเดียวกันกับสีของใบหน้านะครับ คราวที่แล้วก็เลือกสีนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ เส้นนะครับ เส้นขอบรูปร่าง เส้นกรอบรูปร่างก็จะเลือกไม่เติมนะครับ ไม่มีเส้นกรอบอ่าจะหายไปนะครับ แล้วทำการ Ctrl G หรือไม่ก็คลิกขวาขึ้นมาแบบนี้นะครับ มาที่การจัดกลุ่ม อ่าจัดกลุ่มให้เป็นรูปเดียวกันนะครับอ่าสมมติว่าถ้าเราย้ายขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ในที่นี้เราก็ทำการเอามาปิดตรงนี้เลยนะครับอ่าปิดตาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะให้กระพริบตาทำยังไง <coughs> ให้มาที่เมนูนี้ก่อนนะครับ มาที่เมนูภาพเคลื่อนไหวนะครับ คลิกมาที่เมนูภาพเคลื่อนไหว จากนั้นมาที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับ คลิกนะครับ ก็จะปรากฏบานหน้าต่างขวามือขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวคือตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมา แล้วก็นะครับมาข้างล่างเลยนะครับ มาที่เอฟเฟกต์เน้นเพิ่มเติมนะครับ คลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่างเอฟเฟกต์ขึ้นมา ในที่นี้เราจะใช้การกระพริบนะครับให้คลิกที่กระพริบ กดปุ่มตกลงนะครับ เมื่อเลือกเป็นกระพริบเรียบร้อยนะครับ เราก็มากำหนดค่าเพิ่มเติมนะครับอ ตอนต้นตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนจากเมื่อคลิกนะครับ คลิกลงมาเป็นนะครับกับก่อนหน้านี้นะครับเลือกเป็นกับก่อนหน้านี้นะครับ ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาหนึ่งวินาทีนะครับหน่วงเวลาในที่นี้จะให้หน่วงเวลาสัก ยี่สิบห้า วินาทีก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับมาคลิกที่ปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับก็จะมีเมนูคลี่ลงมา ไปที่การกำหนดเวลานะครับ คลิกไปที่การกำหนดเวลา เสร็จแล้วนะครับ การทำซ้ำตรงนี้นะครับ เดิมจะเป็นคำว่าไม่มี ให้เปลี่ยนเป็นนะครับ จนกระทั่งสิ้นสุดสไลด์นะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ เราก็จะได้ภาพลักษณะนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบสไลด์ดูนะครับ คลิกนำเสนอสไลด์นะครับอ่าเราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับกระพริบตาอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้เราจะไปทำในการขยับปากบ้างนะครับ ว่าทำยังไง วิธีการทำขยับปากก็ไม่ยากนะครับ ก็จะกลับมาที่เมนูแทรกก่อนนะครับ มาที่รูปร่างนะครับ แล้วก็จะมาที่รูปสี่เหลี่ยมนะครับวาดสี่เหลี่ยมนะครับ ผมก็จะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็การเติมสีจะยังไม่เติมนะครับ ตอนแรกจะยังไม่เติมนะครับ เมื่อวาดสี่เหลี่ยมเสร็จต่อไปก็จะวาดวงกลมขึ้นมานะครับ วาดวงกลมก็จะวาดวงกลมลงไปตรงนี้นะครับ ถ้าอยากทำงานง่ายก็ซูมเข้ามานะครับ Control แช่ไว้ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ เวลา cartoon พูดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปปากนะครับ จาก ปากเดิมในที่นี้ก็จะทำเป็นภาพลักษณะเหมือนวงรีนะครับ เวลา ขยับปากพูดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ให้เป็นสีเดียวกันกับสีนี้นะครับ วิธีการทำไงนะครับ ก็มาที่การเติมสีนะครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับเป็น สองพันสิบสาม สองพันสิบหก มันจะมีเครื่องมือหลอดดูดสีนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันอื่น สองพันเจ็ด สองพันสิบ ก็ต้อง ไปดูค่าสีให้มันตรงกันก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเส้นกรอบรูปร่างนะครับ ค่านี้ก็เป็นสีดำขนาดเท่ากันหมดทุกอย่างแบบนี้นะครับ เพียงแต่เป็นคนละลักษณะนะครับ เป็นคนละลักษณะของรูปร่างนะครับ จากนั้นเราก็มาวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างปากสองปากนี้นะครับ จากนั้นนะครับ สี่เหลี่ยมที่วาดครั้งแรกตรงนี้นะครับ ก็จะคลิกลงไป จะเติมสีนะครับ เดียวกันกับใบหน้านะครับ เติมสีนะครับ สีเดียวกันนะครับ ก็จะทับปากเดิมไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเส้นกรอบรูปร่างก็จะไม่มีนะครับ เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบโอเคนะครับ เราก็จะเห็นภาพแบบนี้ จากนั้นกดชิปแช่ไว้นะครับ กดชิปแช่ไว้แล้วก็ คลิกนะครับ วงรีตรงนี้ด้วยนะครับ ให้สองอันนี้รวมกันนะครับ โดยการคลิกขวาจัดกลุ่ม เลือกจัดกลุ่มอย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะกลายเป็นภาพเดียวกันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะทำให้ปากนี้ขยับทำยังไงนะครับ ก็จะใช้เทคนิคเดียวกันกับตากระพริบนี่แหละนะครับอ่ามาที่นะครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ มาที่ภาพเคลื่อนไหวก่อน จากนั้นเพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะครับ มาที่เอฟเฟกต์เน้นเพิ่มเติมนะครับ คลิกขึ้นมา เลือกเป็นกระพริบนะครับ เลือกเป็นกระพริบ จากนั้นกดปุ่มตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มากำหนดค่าเพิ่มเติมนะครับ เปลี่ยนจากเมื่อคลิกตรงนี้นะครับ เป็นนะครับกับก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้หน่วงเวลาไม่ต้องหน่วงตรงนี้นะครับ ก็จะไม่หน่วงนะครับ ก็จะให้เป็นศูนย์ ศูนย์เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมากำหนดค่าเพิ่มตรงนี้นะครับ คลิกลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ มาที่การกำหนดเวลา แล้วก็ทำซ้ำนะครับ เป็นกระทั่งสิ้นสุดสไลด์นะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ เมื่อทำเสร็จแบบนี้นะครับ ถือว่าการขยับปากและกระพริบตานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมารันทดสอบสไลด์กันนะครับ คลิกรันสไลด์นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ปากก็พูดนะครับ ตาก็กระพริบนะครับ ต่างคนต่างทำงานนะครับของตัวเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้นะครับ กระพริบบ่อยขนาดไหนหรือว่าเร็วขนาดไหนปากก็เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ การตั้งค่าตรงนี้ การกำหนดนะคะว่าระยะเวลานะครับที่จะให้ปากขยับนะครับ ตอนนี้อย่างเช่นหนึ่งวินาทีเร็วไปหรือว่าช้าไปนะครับ สมมติว่าเราจะมาทดลองที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ กดปุ่มตกลงนะครับ ไปดูซิว่าการพูดนะครับ จะสมจริงไหมนะครับ รันสไลด์ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ cartoon ของเราที่วาดจาก PowerPoint ขึ้นมานะครับ มีลักษณะนะครับ การกระพริบ การขยับปากนะครับ ก็เป็นการทำงาน animation นะครับใน PowerPoint ได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปประยุกต์ใช้นะครับ ทำสื่อการสอนให้น่าสนใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ